สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะ กรกฎาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องจ๋าทุกวันทำงานปกติลุยๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะ ดูดวงโชคลาภหรือดูดวงนะคะมีหลายแบบนะคะ ดูลายมือลายเส้น ดูไพ่ยิปซีนะคะไพ่พรหมยานนะคะ หรือดูเกี่ยวกับตัวเลขโดยเฉพาะนะคะ พี่น้องคะนะคะยังไงแล้วนะการทำนายดวงรายวันนี่ก็เป็นดวงโดยรวม ถ้าจะให้ชัดเจนนะคะ ก็คือเราต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกัน ใครต้องการเช่านะคะธูปใบหวยไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็พ่อปู่พญานาคก็ทัก ID ไลน์เหมือนกัน และใครที่สั่งมาก่อนหน้านี้คุณหมอจัดส่งให้หมดแล้วนะคะ พี่น้องคะน่าเตรียมรับได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะหน้าที่จะเดินทางนะคะคำว่าเดินทาง นะเดินทางทำกิจทำการประสานงานนะคะ กิจการนะประสบความสำเร็จนะคะหรือใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็น่าที่จะนะคะทำบุญให้ทานนะคะ ปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดีจังรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดวงเปิดสุดค่ะนะคะ นี่ดวงเปิดสุดเลยนะเพราะว่าขึ้นไพ่ The World ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ วันนี้ป้าหมอนะคะ อ่านไพ่เอาไพ่ตำรับเก่าของคุณป้าหมอเป็นไพ่ชุดครูดั้งเดิมของคุณป้าหมอนะคะ หน้าไพ่ยังสวยอยู่นะคะ พี่น้องคะมาให้กับพี่น้องนะคะ ได้นะคะ ดูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ ถือว่าค่อนข้างจะชัดเจนละนะ แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ไพ่เตือนบอกว่าคุณอย่ากลุ้มอย่าเครียดอย่าคิดอะไรล่วงหน้า อย่าคิดเยอะนะคะ หรืออย่าคิดลบนะคะ นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นเลยสุขภาพของคุณจะไม่โอเคนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยไพ่โชว์มา ดีหมดแล้วทั้ง3ใบนะสุดท้ายแล้วก็ยังกัดกลุ่มอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยวางเพราะมีไพ่พระฤาษีขึ้นนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 6921 6921 ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะขึ้น Devil นะคะ พี่น้องขานะ Devil นั้นก็คือพี่น้องวันจันทร์นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงหรือการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะ ผิดกฎผิดระเบียบนะคะหรือผิดกฎหมายงานสีเทาๆไม่ค่อยโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องของการเงินดีนะคะพี่น้องคะ มีเม็ดเงินเข้ามาทุกการเดินทางนะคะมีเงินรออยู่นะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะยังไงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามีความรู้สึกว่าจะฝืดในเรื่องของการเงินก็ตามแต่พี่น้องวันจันทร์นั้นก็ยังมีเงินหมุนเข้ามาอยู่ดีนะคะพี่น้องคะและก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีในวันพรุ่งนี้อย่าได้กังวลนอนให้หลับนะคะพี่น้องคะ มีบริวารครอบครัวอุ้มชูเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์นะคะเห็นไหมคะแล้วก็ ในส่วนของครอบครัวก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะรักสามัคคีกันทึกกันขึ้น ร่วมด้วยช่วยกันประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของว่าทำอะไรต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเกิดความเสียหายรวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข15และก็40 1540ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันอังคาร นะฝืดเงินฝืดเงินมีความรู้สึกว่าโอ๊ยการเงินนะคะทำไมมันหายากขนาดนี้และมีรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็คิดวิธีการหาเงินคิดโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาคือพี่น้องวันอังคารคิดไปคิดมาก็กลุ้มเองเนี่ยเครียดเองเนี่ยนะคะขึ้น The Moon เนี่ยฉะนั้นแล้วคิดแล้วลงมือทำค่ะ คิดหาเงินก็ลงมือหานะมัวแต่ฝันกลางวันอยู่เนี่ยมักไม่เป็นจริงนะคะพี่น้องวันอังคารนะเห็นไหมคะนะแล้วก็อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพยายามมีสติใจดีๆร่มๆนะคะนี่เห็นไหมตัดสินใจอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผลในวันพรุ่งนี้นะไม่อย่างนั้นเลยทำให้เราเสียการได้นะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะในเรื่องความคิดเนาะอย่าจิตตกค่ะพี่น้องค่ะทุกวันนะเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เสมอนะคะพี่น้องวันอังคารนะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข57นะคะแล้วก็18 57 18ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนั้นเอ้ยหกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าคะพี่น้องคะสุขภาพเป็นไงบ้างหาหมอค่ะนะคะไม่สบายหาหมอนะคะพี่น้องคะนี่อย่างนี้เลยนะความดันไขมันระมัดระวังนะคะ มีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ นะขึ้น The Star ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะประสบความสำเร็จทีละเรื่องล่ะนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ The Sun นะคะ มาทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยขึ้น The Star และขึ้น The Sun อีกต่างหากนะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภค่ะพี่น้องขานะนี่โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะหลังจากที่เราอกหักผิดหวังมาพอสมควรพี่น้องวันพุธกลางวัน เรื่องการเงินก็มีเม็ดเงินหมุนเข้ามาหมุนเงินได้คล่องนะคะ พี่น้องขานะใครที่จิตตกเครียดในเรื่องของการเงินก็อย่าเครียดนะคะ นะคะทำใจดีๆนะคะ พี่น้องขาดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ นี่ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อไพ่นะคะ พี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 1 7 9 2 3 1 7 9 2ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลาง คืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเงินนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ลงทุนอะไรก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะ สามารถเก็บ เงินได้แล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนลางสังหรณ์แม่นๆนะคะเซนส์พิเศษแรงๆให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่และก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะ ภาระงานเยอะนะเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเห็นไหมคะการงานกิจการก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน เจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะ พี่น้องจ๋านะถือว่าโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข8272ค่ะ8272ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหน อารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะเป็นเด็กดื้อไม่ได้นะคะลดในเรื่องของอารมณ์ลงในวันพรุ่งนี้ใจร้อนไม่ได้นะคะพี่น้องเสียการแล้วก็มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้แกะได้นะปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนะใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่นอนให้หลับนะคืนนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะขึ้นไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะอารมณ์ต้องปกติให้ได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะมีไพ่โชคดีขึ้นก็คือมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามา ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะใครที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลีย นะคะ ก็ให้พักผ่อนพักร่างซะนะคะหยุดได้หยุดงานได้จะดีนะคะถ้ามีอาการไม่ค่อยสบายนะคะหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแกะได้แน่นะคะหรือพยายามแกะแล้วและมันยิ่งรัดตัวเองนี่เขาบอกว่าให้นอนนิ่งๆปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวเยียวยาทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะเลขนำโชคนะคะเกี่ยวข้องกับเลขที่เราเฝ้าหรือเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1024 1024ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันเงินทั้งนั้นเลยพี่น้องวันศุกร์นะคะรวยนะคะรวยนะคะพี่น้องวันศุกร์นี่รวยนะคะนั่นหมายความว่ามีเงินสดๆเข้ามือเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะนี่Empress อีกต่างหากนะคะพี่น้องคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะดวงนารีอุปถัมภ์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะการงานก็เด่นมากนะคะการงานก็เด่นมากนะคะเลื่อนเป็น step นะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของการงานกิจการหน้าที่การงานดี กิจการก็โอเคนะคะใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็จะมีออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข93แล้วก็82 93 82ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขึ้นจักรพรรดินะคะนะยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สามารถควบคุมงาน บริวารเงินได้เป็นอย่างดี รอดีรอจังหวะรอโอกาสนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับบางท่าน ก็รอไปอีกหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนะ เรื่องของการเงินเยี่ยมเลย มีเม็ดเงินเข้ามามีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะ รวยนะพี่น้องวันเสาร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ อ่ะระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะนะคะ หัวค่อยหัวทิ่มนะแฮงแมนนะ ใครที่มีโรคประจำตัวเช่น ปวดหัวปวดไมเกรนเนี่ย ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะพกยาไว้เลยนะคะ มีโอกาส กำเริบได้นะ พี่น้องวันเสาร์ลดในเรื่องความวิตกกังวลบางเรื่องลงด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 49 แล้วก็ 12 49 12 ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ